สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาพบกับผมอีกนะครับ วันนี้ผมพามาดู New Lancer Cedia นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาดูเลย ขออนุญาต ปรับกล้องนิดนึงครับทุกคน ได้แล้วทุกคน มาเริ่มจาก ห้องเครื่องก่อนเลยครับทุกคน เป็น New Lancer นะครับ Cedia นะทุกคน ปี 06 นะครับ เริ่มจากข้างหน้าเลยครับ คานเดิมนะครับทุกคน สวยๆหม้อน้ำเดิมครับทุกคน ดูนะครับทุกคน สวยครับสวย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนทุกคน ไม่ดันไม่พุ่งนะครับทุกคน สีสัน ผมล้างสปาให้แล้วนะครับทุกคน ผมตีให้85% นะครับทุกคน ถ้า 90 นี่ผมว่า 90 มันต้องสวยกว่านี้นะทุกคน ก็จะมี ที่จะเห็นนะครับ เห็นก็มีหลังคานะทุกคนเนี่ยหลังคาเป็นอย่างนี้นะ ผมขออนุญาตไม่เก็บให้นะครับทุกคน เพราะผมมองว่า มันไม่ต้องเก็บก็ได้ครับทุกคน มันถ้าเป็นสีข้างรอบข้างเนี่ยผมจะเก็บให้ อันนี้สีหลังคามันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วมันนิดหน่อยครับทุกคน ไม่มีผลต่อการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ดูทั่วๆนะครับทุกคน มีตรงนี้นิดนึง นะครับมันเล็กน้อยจริงๆครับ ผมเลยเนี่ยมันเล็กน้อยครับ ผมก็เลย ขัดให้แล้วมันนิดนึงนะครับทุกคน ตามธรรมชาติมือสองการใช้งานนะทุกคน ถ้ามองไกลๆก็ไม่เห็นนะ แต่ผมจะบอกหมดนะทุกคน ผมจะบอกรายละเอียดให้หมดนะครับทุกคน วันนี้แดดร้อนครับ นี่เหงื่อชุ่มเลยทุกคน ร้อนมากๆ ดิสเบรก4ล้อนะทุกคน นี่นะครับ ผมเปิดประตูเดี๋ยวค่อยเปิดมาครับ ปิดให้สนิทก่อนนะครับทุกคน เมื่อกี้ปิดไม่สนิทนะครับ เสียงเข้านะทุกคน อยู่ติดถนนครับ รถวิ่งนี่ถ้ารถท่อดังๆก็เข้ามาเลยครับเสียงเนี่ย มาดู ยางอะไรนะทุกคน แม่แรงอยู่ครบครับ ยางอะไรมีนะครับทุกคน ไม่เคยติดแก๊สนะทุกคน ไม่เจาะไม่อะไรนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะทุกคน นี่นะครับ ร้อนร้อน สีรอบคันนะทุกคน 85% นี่ผมว่าสวยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับทุกคน นี่ข้างในนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ4บานนะทุกคน คอนโซลสวยครับเกียร์ธรรมดานะทุกคน แอร์เย็นนะครับ สวยๆเลยคอนโซลนะครับทุกคน ไม่ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูไม่น่าจะ190,000นะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูรอบคันเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะทุกคน มองข้างไฟฟ้านะครับทุกคน มีพรมให้ด้วยสวยตรงพรมนะครับดูหรูเลยทุกคน ตรงผ้าหลังคานะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูครับทุกคน นี่ครับ แผงประตูสวยๆครับ เบาะทุกคน นะครับ มันจะลมๆหน่อยนะครับผมอ้าไว้อาจ จะพับนั่นมันจะปิดมาได้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเก้าอี้มาดันนิดนึงนะครับทุกคน มันจะมีลมๆหน่อยครับ บังไว้แล้วเดี๋ยวเปิดข้างนู้นทุกคน โอ้ถ้าไม่มีลมนี่แย่เลยครับอากาศ เดือนนี้เนาะจะสงกรานต์แล้วครับ ใช่เลยครับทุกคน ขออนุญาตเปิด เบาะนะครับทุกคนข้างหลัง เบาะแน่นทุกคนไม่แตกไม่ขาดนะครับ แผงประตู ด้านหน้าครับทุกคน เบาะครับทุกคน คอนโซล สวยครับสวยสะอาดทุกคน เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันครับ ไม่เคยติดแก๊สทุกคน ปี06สวยๆ สตาร์ท เดี๋ยว มา สตาร์ทแล้วครับทุกคน สตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดนะครับทุกคน เดี๋ยวเปิดแอร์ไว้เลย ไม่194,000นะครับทุกคนครับ เปิดแอร์ไว้แล้ว ไปฟังเสียงเครื่องกันทุกคน ร้อนนะครับ อากาศเนี่ย คนสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวให้ดูหม้อน้ำก่อนนะทุกคนแน่นๆเลยครับ นะครับทุกคน ไม่ดันไม่ฟองนะครับทุกคน ไม่เคยติดแก๊ส ทางไกลนี่สบายหายห่วงเลยครับทุกคน ยาวๆได้เลยครับ ไม่ไอไม่พุ่งนะครับทุกคน เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ ได้ยินไหมครับทุกคน จ่อใกล้ๆเครื่องเลยนะ นิ่มครับทุกคน นะครับ เครื่องนิ่มช่วงล่างนิ่มนวลครับทุกคน แน่นหนึบๆ กี่นาทีแล้วครับ7 นาที ทุกคน เดี๋ยวผมมาสรุปกันนะครับ ในการขับขี่นะครับทุกคน ผมให้ 9.5 เต็ม 10 นะครับเหลือ 5 ไว้ทำไมเพราะว่า ถามว่าผมให้ 10 ก็ได้ครับแต่ว่าเหลือนิดนึงเพราะ ถ้าบอกว่า 10 เต็ม 10 มันก็จะเหมือนรถใหม่ไปนะครับทุกคนนิดนึงผมให้ 9.5 9.5 นี่ถือว่าดีมากครับทุกคนในการขับขี่นะครับสีสัน 85% นี่ผมมองว่า ยังสวยอยู่มีแค่หลังคาที่ผมให้ดูนะครับทุกคนกับ ริ้วรอยนิดหน่อยที่ผมให้ดูครับแค่นั้นเองผมให้ 85% นะครับทุกคนในการขับขี่นี่ภายในสวยทุกคนแอร์เย็น กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ4บานมองข้างไฟฟ้านะครับทุกคน เครื่องนิ่มไม่เคยติดแก๊ส ขับขี่ดีทุกคน ผมว่าหลายๆคนคงอยากฟังราคาใช่ไหมครับ คันนี้ผม เสนอขายที่นะครับทุกคน 58,000 บาทพอทุกคน ถามว่าในราคาเนี่ย ผมมองว่า มันราคามันจะย่อมเยาวกว่ารถตลาดนะครับจะย่อมเยาวกว่า Honda หรือ Toyota แต่ผมมองว่า สมรรถนะการขับขี่นะมันไม่ต่างกันนะครับทุกคนเพียงแต่มันเป็น แบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์ตลาดนะครับไม่เหมือนกับ Toyota Honda พวกนั้นอ่ะคนจะรู้จักเยอะได้รับความนิยมเยอะกว่านะครับทุกคน แต่ถ้าเรื่องการขับขี่นะหรือสาวกที่ เขาใช้มิตซูกันอยู่จะรู้นะครับว่า สมรรถนะมันไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะครับทุกคนถ้าขับอยู่จะรู้และที่ผม ไม่ค่อยได้หามิตซูบิชิมาขายนะครับก็เพราะว่าเหตุผลผมก็เป็นไปตามตลาดเหมือนกันครับเพราะว่า Toyota Vios กับHonda City เนี่ยจะไปง่ายผมก็เลยเอามา แต่ถ้าได้แบบเนี้ยทุกคนลองมองดูว่าราคามอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยได้แบรนด์มิตซูนี่ถือว่าต่างประเทศเขานิยมกันนะครับทุกคนสมรรถนะการขับขี่นี่ ผมมองในมุมผมอ่ะผมว่าบางทีอ่ะยังจะนุ่มนิ่มและการเขาเรียกว่าไงห้องโดยสารนะครับในการขับขี่ก็ดีนะครับ เหมือน มันได้ feel แบบรถเก๋งนั่งสบายๆนะทุกคนอันนี้ผมบอกเลยครับอาจจะเป็นแบรนด์รองนิดนึงใครๆก็มองว่าเอ้ยมิตซูอะไรเงี้ยครับผมแต่มองว่าการขับขี่อ่ะไม่แพ้เลยนะครับทุกคน ให้ดูอีกรอบนะครับทุกคน9 นาทีครับทุกคน ผมมาดูรถและทดลองขับได้นะครับทุกคนที่สหกรณ์โคนมวังเย็นนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับใกล้ๆครับถ้าจะมาดู ผมห่างจากสหกรณ์นี่100 เมตรนะครับทุกคนผมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคน เบอร์โทรศัพท์ผมก็ 097-001-3783 นะครับทุกคน โทรมาสอบถามได้ครับทุกคนเรื่องรถนะครับ สอบถามได้เลยแบบไหนยังไงจะวิดีโอคอลก็ได้นะครับ ทุกคน ยินดี ตอบทุกคำถามครับทุกคนวิดีโอคอลดูได้ครับ ผมคุยง่ายกันเองนะครับทุกคน นะครับ 58,000 บาทราคามอไซค์ครับทุกคน ก็ ไม่เอาเยอะครับผมบอกเลยตามสภาพแบบเนี้ยผมมองว่าราคาคุ้มมากครับคุ้มมากๆเลย ตีไปเหมือนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับทุกคนแล้วผมก็คิดว่าแบ่งๆเพื่อนๆนะครับที่สนใจหารถใช้งานในราคาย่อมเยานะครับ แล้วผมก็ใกล้สงกรานต์แล้วเผื่อใครหารถอยู่แล้ว โดยงบประมาณมีจำกัดได้ประมาณเท่านี้หารถประมาณนี้จะไปใช้งานผมว่าคุ้มค่ามากเลยครับทุกคน11 นาทีนะครับทุกคน ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบนะครับทุกคน แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ ว่า รอบหน้าผมจะมีรุ่นไหนนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ ไว้ใช้งานกันนะครับทุกคนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ผมบอกเลยทุกคน สุดท้ายนี้ก็เที่ยวสงกรานต์ กัน อย่างมีความสุขนะครับทุกคน ก็ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้ ทุกคน มีเงินมีทองใช้นะครับเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับทุกคน สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับฝากสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ไทยนะครับทุกคนสวัสดีด้วยครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะมีรุ่นไหนมานำเสนอทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ